ด้วยอานุภาพ แห่ง Red Magic Cooler Pro ห้า อ่าฮะ อืออ่าฮะ
สวัสดีครับ สั่งพัดลมระบายความร้อนมานะครับ Red Magic Cooler ห้า Pro นะครับ ออกมาสักพักแล้วล่ะ มันเปิดตัวอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วมันลดราคาตอนนี้ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ กับค่าส่งอีก สามสิบแปด บาท ก็เลยจัดมาลองแกะทำคลิปดูนะครับ ก็จะมาพรีวิวคร่าวๆให้ในแบบมุมของผมนะครับ ราคานี้คือร้านอยู่ที่จีนนะครับ ของผมเนี่ยใช้เวลารอของประมาณ หก วันนะครับ แพ็กกันกระแทกมาเรียบร้อยดี สั่งแบบมีตัวคลิปมาด้วย โอเค ซีลมาเรียบร้อย เดี๋ยว เนี่ยลองแปะดูสิ อ่า เครื่องที่ใช้เคสฝาหลัง แปะได้แบบนี้ก็สบายเลยนะครับ สายชาร์จ ความยาวประมาณเมตรหนึ่งนะครับ วัสดุโอเค ใช้ได้เลยนะฮะ Type C to Type C นะครับ สายนี้คุณภาพโอเคอยู่ สติกเกอร์ สำหรับเครื่องที่ไม่มีเคสแปะ แต่ว่าผมไม่แนะนำนะครับ มันจะเลอะเทอะเปล่าๆนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูตัวคลิปนี่ดู กล่องเยินจัง ออกแล้วก็ เอาตัวพัดลมสวบเข้ามาได้เลยนะครับ อยู่ละ แล้วก็ ติด กับตัวเครื่องกันอย่างนี้ง่ายๆเลยนะครับ เลื่อนขยับปรับหาตำแหน่งกันได้อย่างอิสระก็โอเคนะครับ สำหรับการแปะตรงใส่ฝาหลังไปเลยนะครับ ถ้าเครื่องที่เป็นระบบ MagSafe นะครับ เช่น iPhone รุ่นใหม่ๆ Google Pixel หรือ Samsung นะครับ รุ่นสูงๆเนี่ย ที่มีระบบ MagSafe เนี่ย ก็แปะก็ติดเลยนะครับ อันนี้น่าจะพอทราบกันนะฮะ ในส่วนของตัวพัดลมนะครับ มันจะเป็นการระบายความร้อนด้วยระบบ Thermo Electric Cooling นะครับ มันเป็นยังไงก็ลอง Google กันดูนะครับ ผมก็อ่านมานะครับ ไม่ได้รู้หรอก แต่ว่าตัวนี้เขาเคลมว่ามันพิเศษกว่าตรงที่มี Vapor Chamber อยู่ข้างในอีกชั้นหนึ่งด้วยนะครับผม ตัวนี้จะกินกระแสสูงสุดที่ สามสิบหก วัตต์นะครับ ส่วนกระแสทำงานขั้นต่ำจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์นะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้กันกับ power bank นะฮะ เพื่อความคล่องตัว แต่ผมไม่มี power bank กระแสสูงๆนะครับ ก็เลยเดี๋ยวจะลากสายชาร์จลอง test กับ wall charge Xiaomi นะครับ สามสิบสาม วัตต์ดู ไม่มีเครื่องมืออุปกรณ์วัดอะไรนะครับ ก็บ้านๆ real world กันไปนะครับ ตามนี้ เย็นเร็ว รู้เรื่อง รู้สึกได้ถึงลมอุ่นๆที่ วิ่งออกมาจากสองด้านนี้นะครับผม อ่ะครับ เดี๋ยวมาลองใช้งานกันดูนะครับ เข้า Play Store นะครับ แล้วติดตั้งแอปนี้นะครับ GoPro เป็นแอปที่จะใช้ควบคุมตัวพัดลมนะฮะ ส่วน iOS ก็น่าจะเป็นแอปชื่อเดียวกันนะ ผมไม่มี iPhone ขออภัยด้วย ROM Xiaomi มัน detect ตัวแอปว่าเป็นเกมนะครับ มันเลยแปะเข้าใน list ของเกม Turbo นะครับ เดี๋ยวผมไปเอาออกก่อน ไม่ใช่จ้า แอปนี้ไม่ใช่เกม โอเค มาเปิดเข้าแอปครั้งแรก ที่ตัวพัดลมแล้วนะครับ อ่ะ เสียบสายให้เครื่องติด กดที่ viewing device นี่ครับ อ่า ของเราเป็นตัวนี้ Red Magic ห้า Pro กดโป๊ะ โอเค ก็กดอนุญาตสิทธิ์บลูทูธนะครับ ถ้ายังไม่ได้เปิดบลูทูธก็ เปิดบลูทูธ สแกนหา ถ้าสแกนไม่เจอก็ ลองปัดแอปทิ้งแล้วเปิดใหม่ดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลอง ลองให้ดู อ่ะเรียบร้อยแล้วครับ เพิ่มอุปกรณ์เรียบร้อยดันนะครับ โอเค ที่ตัวพัดลมเนี่ย มันจะทำงาน สี่ ระดับนะครับ เท่าที่ผมลอง test ดูนะครับ กับ Wall Charge Xiaomi สามสิบสาม วัตต์ อันนี้มันเป็นโหมด อ่า manual อยู่นะครับ ถ้าเราถ้าเราเปิด auto เปิด auto ครั้งแรกเนี่ย ก็ต้องอนุญาตให้สิทธิ์การแจ้งเตือนกับแอปนะครับ ปึ๊บ แล้วคราวนี้ มี อ่า มาแล้ว มันจะมี การแจ้งเตือนขึ้นมา ตัวแอปเนี่ยจะไปดึงเอาข้อมูลอุณหภูมิของแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งก็คืออุณหภูมิเครื่องนะครับ ขึ้นมาแสดงผลตรงนี้ ต้องเปิดโหมด auto นะครับ ถึงจะมีแถบการแจ้งเตือนอุณหภูมินะฮะ คราวนี้ สี่ ระดับอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ย ถ้าเราเปิดโหมด auto ไฟที่ตัวเครื่องถ้าเป็นสีแดงนี่คือระดับหนึ่ง เมื่ออุณหภูมิของเครื่องขึ้นถึง สามสิบห้า องศา พัดลมจะทำงานระดับสอง ไฟจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว และเมื่ออุณหภูมิขึ้นถึง สามสิบแปด องศา พัดลมจะทำงานระดับสาม ไฟจะเป็นสีน้ำเงิน เมื่ออุณหภูมิเครื่องขึ้นถึง สี่สิบ องศา พัดลมจะทำงานระดับสี่ ไฟสีม่วงนะครับผม โดยในโหมด auto เนี่ย คุณจะมาปรับความแรงเองไม่ได้นะฮะ มันจะล็อกไว้ คราวนี้ถ้าปิด auto เข้าโหมด manual เดี๋ยวผมเอาเอาพัดลมมาจ่อไมค์ที่อกนะ อันนี้ระดับหนึ่ง ต่อไปเลื่อนไประดับสอง Manual ระดับสาม ระดับสี่ อ่า สี่ สาม สอง หนึ่งอ่ะประมาณนี้ครับผม การทำงานในโหมด Manual กับ Auto ไฟมันจะติดตามอุณหภูมิเครื่องนะครับผม ส่วนพัดลมจะวิ่งไหวไม่ไหว อันนั้นอยู่ที่ wall charge หรือ power bank นะฮะ แหล่งจ่ายกระแสไฟของคุณ Cooling Switch ตัวนี้คือสั่งเปิดปิดการทำงานของพัดลมได้จากตัวแอปนะครับ ปิดเครื่องนะครับ ไม่ได้ปิดไฟ เปิด แต่ผมแนะนำว่าดึงสายดีกว่านะครับ Light Effect Adjustment นะครับผม ตัวนี้จะเป็นการปิดเปิดแสง อาร์ จี บี นะครับ ปิดแสงพัดลมยังทำงานนะ ปิดแต่แสงนะฮะ ตัวนี้เป็นลูกเล่น pattern ของไฟ อาร์ จี บี ค่าเดิมๆมันจะเป็น colorful นะครับ Breathe อันนี้เป็น pattern breathe แล้วนะครับ เห็นไหมมันจะแบบเหมือนหายใจอ่ะปุ๊บ Monochrome มันจะขึ้นเป็นสีเดียวตามที่เราเลือกนี่นะครับ อ่ะสีชมพูนี่ มันก็จะกระพริบอยู่สีเดียว Strobe Strobe นี่คือขึ้นแช่ค้างสีเดียวเลยครับผม ไม่กระสือไม่กระหังเลื่อนนั่นเลย อยากได้สีไหน ไฟการทำงานตรงใบพัดลมเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินแช่อย่างนี้อยู่แล้วนะครับอันนี้คือ strobe นะครับ กับค่าเดิมของมันคือ colorful firmware version นะฮะเวอร์ชันหนึ่งหนึ่งเก้า ไม่รู้จะมีอัปเดตให้ป่ะนะครับอันนี้ก็กด disconnect นะครับ การเชื่อมต่อไป อ่าพอ disconnect นั้นเนี่ย ถอดและเสียบใหม่ ระดับความแรงของพัดลมจะเป็นค่าสุดท้ายที่ที่จำมาจากแอปนะครับสำหรับผมนี่นะ เบอร์สามเป็นอะไรที่ที่เหมาะสมสุดในการเปิดเปิดแบบ manual นะครับ อันนี้เป็นแนวทางนะ ไม่จำเป็นต้องตามผมก็ได้ อย่างที่บอกว่าตอนนี้ผมใช้ wall charge Xiaomi สามสิบสาม วัตต์อยู่นะครับ คราวนี้เดี๋ยวมา test ให้ดูกับหัวชาร์จ Samsung Traveler นะครับ เป็นหัว พี ดี นะครับ Type C สองด้านนะฮะ ยี่สิบห้า วัตต์ กับสาย พี ดี นะฮะ ที่แถมมาในกล่องนะครับ ตามที่ผมแกะไปให้ดู อ่ะ เดี๋ยวลองมาดูกัน ใช้ได้นะครับ หัว พี ดี Samsung ยี่สิบห้า วัตต์ เปิดติด อ่ะ ตอนนี้อยู่ระดับ สาม อยู่นะครับ เดี๋ยวมาจอไมค์ให้นิดนึงอ่ะ อ่าหัว พี ดี Samsung ยี่สิบห้า วัตต์ก็เปิดระดับสี่ได้นะครับ Power Bank Eloop นะครับ อี สองเก้า นะครับ รุ่นยอดฮิต อันนี้ใช้กับสายชาร์จเดิมๆ Xiaomi รุ่นเราสู้นะครับ แถมมากับกล่องสายชาร์จมหัศจรรย์เปลี่ยนสีได้ โบะ อ่ะเปิดติด Power Bank Eloop นะครับ อี สองเก้า ไฟชาร์จเต็ม อ่ะระดับสอง ระดับสาม วิ่งได้แค่ระดับสามนะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับ ใช้งานได้แต่อาจจะไม่สุดนะครับ แต่ไม่ระเบิดนะฮะ ไม่พัง ไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะครับ ว่าจะซื้อมาแล้ว เอ้ย เดี๋ยวไม่มีวอลชาร์จที่มาจ่ายไฟได้ ชิวๆครับ ตามที่ลองให้ดู เดี๋ยวจะ test กับ Poco เอฟ สาม นะครับ test การใช้งานในแบบแปะ เพราะว่ามีเคสแปะนะครับ อันนี้เป็น ROM Elite นะครับผม ผมเปลี่ยน kernel เป็น Sad Angel นะครับ ตัวที่ผมชอบที่สุดสำหรับ Poco เอฟ สาม นะครับ คือ kernel ติด ROM มาก็เป็น Sad Angel อยู่แล้วนะครับ แต่เป็นเวอร์ชั่นใหม่ แล้วก็ root root kernel Su ไว้เพื่อที่จะใช้แอป เอฟ เค Kernel Manager เนี่ย เปิด Monitor Frame Rate นะครับ แล้วก็จะใช้ Scene เป็น Scene เวอร์ชันห้า นะครับ Scene ห้า Monitor อุณหภูมิเครื่อง อุณหภูมิแบตเตอรี่นะครับ เหตุผลในการ root นะครับ โบะเข้าไป ผมจะ manual นะครับ และผมจะเปิดพัดลมแช่ที่ระดับสาม นะ ยังไม่ได้เล่นเลยนะครับ แปะพัดลมค้างไว้ ลงมา ยี่สิบเก้า แล้ว ROM Elite นะครับ เดิมๆเนี่ย พับ จี มันเล่น หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้นะครับ อ่ะ แต่ซัด หนึ่งร้อยยี่สิบ เลยนะฮะ แต่เล่นจริงๆเนี่ย ส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่า พับ จี หนึ่งร้อยยี่สิบ กับ เก้าสิบ เนี่ย ความรู้สึกไม่ได้ต่างเท่าไหร่นะครับ อาจจะแค่ว่าอันนี้เรา test แบบ hardcore หน่อยละกันนะครับผม อุณหภูมิเครื่องนะครับ อันขวาสุดเนี่ย ตอนนี้ สามสิบ ถ้าเราเปิดโหมด auto เนี่ย พัดลมก็จะวิ่งระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันยังไม่ถึง สามสิบห้า อันนี้แต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่าผมจะเปิดโหมด manual นะครับ แล้วก็ใช้พัดลมระดับสามแช่เลย แล้วก็ผมไก่นะครับ สมัครเกมไว้เพื่อที่จะมาทำ test ให้คุณดูเฉยๆนะครับ ผมเล่นไม่เป็นนะ <laughs> ถ้าไม่ร้อนก็ลื่นนะครับ ถ้าร้อนก็ไม่ลื่น หลักการง่ายๆ แค่นี้นะครับ ตอนนี้คือ อุณหภูมิเครื่อง สามสิบ เย็นเจี๊ยบนะครับ พับ จี ผมว่าเล่น เก้าสิบ ก็พอแล้วนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่าต่างอะไรมากเลยนะครับ กับการ เก้าสิบ กับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ย ดูดิ ดูดิ อุณหภูมิก็ สามสิบ สามสิบเอ็ด อยู่เนี่ยครับ ไม่ไปไหนเลย เฟรมก็ ร้อยยี่นิ่งๆนะครับ อ่าคราวนี้เดี๋ยวแกล้งน้องเลยแล้วกัน ผมกดอัดจอด้วยเลย อ่ากด Screen Recorder เลยนะครับ อันนี้ค่า default นะครับของตัว ROM แต่ผมปรับเลือกเป็น หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ เผื่อว่าคุณจะเอาไปทำคลิปตัดต่อลงโซเชียลนะครับ มีตัวเลือก เก้าสิบ นะครับ ROM Elite เขาทำมาให้แต่ในแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ย มันรองรับ frame rate แค่ หกสิบ นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปกดอัดเป็น เก้าสิบ นะครับ แกล้งสุดๆเลยเนี่ย แมวร้องนะ ไม่ต้องตกใจแมวผมเอง Hello my friend อ๋อ จี พี ยู ขึ้นส้มๆนะครับ โหลด จี พี ยู มี มีแอบ แอบหนักนิดๆบ้างนะครับ หลังจากกดบันทึกหน้าจอไป แต่ก็แป๊บเดียวนะครับ ก็ลงมาเขียวแล้ว ขึ้นมาจะแตะ สามสิบสาม แล้ว หลังจากที่กดบันทึกหน้าจอไป แต่ก็ยังอยู่ในโซนเย็นเจี๊ยบอยู่ดีนะครับ ถ้ายังต่ำสามสิบห้านะครับ จะเจอใครให้ยิงไหมเนี่ย โหลด จี พี ยู ก็มีแพรมๆส้มขึ้นมาบ้างนะครับ จากจากการแสดงผลของแอปซีนนะครับ เสียงพัดลม ผมเปิดเบอร์สามถือว่ารับได้นะครับ ไม่ได้กวนใจอะไร แต่ว่าถ้าเป็นระดับสี่เนี่ย ผมว่า ดังไปนิด แต่ว่ามันก็แลกได้กันกับการทำความเย็นที่ ที่ดีขึ้นนะครับ แต่ว่าในการใช้งานจริงเนี่ย ระดับสามเนี่ยเหลือเฟือแล้ว นี่ผมใช้โปรแกรมโกง
โปรแกรมโกง
ใช้โปรแกรมโกง
ช่วยแตะ
บันทึกจอมาหกนาทีนะครับ อุณหภูมิเครื่องอยู่ที่ สามสิบห้าจุดห้า เฟรมก็ลื่นๆอยู่นะครับผม คือมันไม่ได้แช่ร้อยยี่แข็งๆอยู่แล้วแหละ นะฮะ แต่เนี่ยก็ยังอยู่ในระดับที่ ลื่นอยู่นะครับผม อันนี้คือแกล้งนะ อย่างที่บอกว่าเล่นแบบแกล้งนะ ในโลกของความเป็นจริงคงไม่มีใครบ้าเล่นเล่นร้อยยี่สิบแล้วก็บันทึกจอด้วยนะครับ อุณหภูมิก็ขึ้นช้าๆนะครับ ตอนนี้มา สามสิบหก แล้ว อ่าเดี๋ยวผมน่าจะพอแล้วนะครับ ให้ดูนะครับว่าใช้งานแบบแกล้งเลยนะครับ ตัวพัดลมเปิดแมนนวลเป็นระดับสามนะครับผม พับ จี เปิด หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ บันทึกหน้าจอ หกสิบ เอฟ พี เอส ด้วย อุณหภูมิเครื่องก็ยังชิวๆอยู่นะครับ ขึ้นช้าๆ ขึ้นมาเพราะบันทึกจอนะครับ ถ้าไม่บันทึกจอก็แช่ สามสิบเอ็ด องศานะครับ อ่า อันนี้คือ คลิปที่บันทึกหน้าจอไว้นะครับ ลื่นนะฮะ เอาไปใช้งานได้นะครับ ตัดต่อลง โซเชียลได้ นะ เป็นแนวทาง ประมาณนี้ เหลือเฟือ สบายหรือ แต่เครื่องต้องแรงนะ